แจม รชตะเคลียร์ชัดหลังถูกมองขึ้นแท่นเป็นลูกรักของช่อง เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มาแรงไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับหนุ่มแจม รชตะคู่จิ้นของหนุ่มฟิล์มธนภัทรที่โด่งดังมาจากละครเรื่องคุณชาย หลังจากที่ละครจบค่ะก็เรียกได้ว่าดังเป็นพลุแตกกันเลยทีเดียวนะคะ งานรุมงานแน่นรับทรัพย์แบบรัวๆแถมล่าสุดค่ะหนุ่มแจมก็กำลังจะมีผลงานซีรีส์เรื่องใหม่อีกด้วยค่ะ แต่ก็ไม่วายถูกมองว่ากำลังจะขึ้นแท่นเป็นลูกรักของช่องหรือเปล่า ซึ่งด้านหนุ่มแจมค่ะก็มีโอกาสได้เคลียร์ประเด็นดังกล่าวนี้ประมาณว่าไม่ขนาดนั้น เพียงแต่ว่าตัวเองได้รับโอกาสก็ใช้ความสามารถที่มีทั้งหมดให้สมกับที่ได้รับโอกาส ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้งาน ขอบคุณแฟนคลับที่ช่วยกันปั่นเทรนด์ทวิตเตอร์เอาเป็นว่าเราไปฟังจากปากหนุ่มแจมกันเลยดีกว่าค่ะ
อย่างที่ผมบอกคือคนทุกคนมีโอกาส เราจะใช้โอกาสนั้น ได้มากขนาดไหนอะผมมีโอกาสแล้วผมก็เลยอยากจะใช้ความสามารถของผมให้ได้มากที่สุดให้มันสมกับที่เขาให้มาจริงๆในตรงนั้นเนี่ยโอ้ผ่านอะไรกันมาเยอะนะพี่ก็ 4-5 เดือนแต่รู้สึกมันเป็นปีเลยอะโดนแบบ เข้ามา ทั้งคนมาบอกเป็นแบบนั้นแบบนี้บ้างเราก็ปรับใช้ตรงไหนได้เราก็ปรับไปตามนั้นแหละครับรับฟังทุกคนผมก็ปรับตัวเองให้มันอยู่ใน พื้นฐานของตัวเองอะไม่ได้เปลี่ยนความเป็นตัวเองไปผมยังเป็นแบบไหนผมก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ ก็แค่นั้นเองแต่แค่ต้องรู้จักระวังตัวมากขึ้นแล้วก็รู้จักทำอะไรแล้วก็คิดให้เยอะมากขึ้นไม่กดดันนะแต่ตอนแรกๆกดดันว่าจะทำตัวยังไงดีเราจะ เอ๊ะมันจะเปลี่ยนขนาดไหนเชียวอย่างเงี้ย แต่พอมาทุกวันเนี้ยเรารู้สึกว่าเราก็ยังเราเป็นตัวของตัวเองอะผมเป็นของผมแบบเนี้ย ผมก็ <laughs> เลยรู้สึกว่าเราเป็นตัวของเราดีที่สุดแล้วคนที่รักที่ชอบเราเขาก็คงรักในตัวของเราจริงๆนั่นแหละนะครับผู้ใหญ่ก็คงเอ็นดูในความเป็นเราแหละก็เลยไม่ต้อง ไม่ได้กดดันอะไรตัวเองแล้ว
มันยังแบบเกร็งๆเขินๆนะคะว่าตอนแรกๆแบบเรายังแบบเกร็งๆอยู่เขินๆเวลาจะออกหน้ากล้องอะไรเงี้ย
มีครับมีพอออกงานไปเรื่อยๆพี่ฟิล์มก็ช่วยแนะนำพี่แดดก็ช่วยแนะนำพี่เมย์อย่างเงี้ยผู้ใหญ่ในช่องเขาก็ช่วยเกาให้แหละว่าแจมมันควรจะแบบนั้นแบบนี้นะอย่างเงี้ยเราก็มาปรับใช้มันก็เลยรู้สึกว่า เป็นตัวเองดีที่สุดไม่ต้องเกรงอะไรทั้งนั้น
แต่ตอนนี้คือโอเคละ
โอเคครับไปงานก็โอเคสบายสบายสนุกดี
หนุ่มแจมบอกว่าไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะเพียงแต่ว่าได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ และจะใช้ความสามารถที่มีให้สมกับที่ได้รับโอกาสนั้นค่ะ